ก็โหลดกันง่ายๆ C O W App Store และ Play Store ง่ายๆ ไม่ต้องเครียด เออไป
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับผมวันนี้นะครับมาอยู่ใน Pixel Painter นะครับผมใน part ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะครับ ก็ต้องขอบคุณ fan art ด้วยนะครับผมที่วาดมาให้กันนะครับ และใครนะครับที่อยากวาด fan art ให้ผมนะครับก็วาดได้นะครับ แล้วก็ส่งมาใน Fanpage SUNFESOVERLOAD นะครับผมลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะครับผมโอเคครับ วันนี้เราจะไปเล่นโหมดใหม่กันนะครับ ไม่เล่นจิตรกรแล้วนะครับ จะมาเล่นคาดเดากันนะครับผมโอเค ลองเข้าไปดูเลยครับผมเปลี่ยนโหมดแล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับโหมดนี้ก็จะเป็นประมาณว่าคนอื่นจะวาดนะครับผมและให้เราทายว่าเขาจะวาดอะไรนะครับผมโอเค มาดูกันเลยว่ามันจะสนุกมากสนุกน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้าใครชอบโหมดนี้หรือไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผม หรืออยากให้ผมเล่นจิตรกรแบบเดิมก็ได้ผมก็จะเล่นสลับกับคาดเดาไปเรื่อยแหละครับโอเค มาครับ มีคนถามไปแล้วณเดชน์ตัวจริงเปล่าโอ้โห ดูครับว่าเขาจะวาดอะไรแล้วเราก็ถ่ายนะครับผม เออคืออะไรวะ แป๊บนึงเฮ้ยหัวใจหัวใจหัวใจ หัวใจหัวใจ หัวใจถูกไหม ไม่ถูกไม่ถูกนะครับ คืออะไรวะ มันฝรั่งไม่ใช่ มันงงตรงที่ว่าถ้าบางคนวาดไม่สวยมันก็จะดูไม่ออกเนี่ยนะครับ ม้าปะวะ ม้า หมา แมว คืออะไรครับเนี่ย โอ้โหแป๊บนึงขอขอขอจูนกันนะครับปลา ปลาหรือเปล่า เฮ้ยดอกไม้ ดอกไม้ ดอกไม้ไหม ไม่ใช่คืออะไรวะ ภูเขา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว วาดวาดดูไม่ค่อยออกเลยครับเครื่องบินไหม เครื่องบิน คืออะไรวะโอ้โหเฮลิคอปเตอร์นะฮะ ไม่เอาด้วยไม่ให้นะฮะโอ้โหว่าอะไรก็ไม่รู้ดูก็ไม่ออกนะครับผม <laughs> เฮลิคอปเตอร์เหรอเนี่ย มาครับมาดูกันว่า เอฟ ซี ณเดชน์เขาจะวาดอะไรนะครับผม ดูซิจะวาดแบบให้เรามองออกหรือเปล่า เฮ้ยมาแล้วครับ มาแล้วครับ แมว แมว ไม่ใช่เหรอ คืออะไรวะ ชาม <laughs> บางคนก็ทายชาม เออ คือ คืออะไรครับ หน้า หน้าหรือเปล่า เออ ลุ้นทีนี่ใจแทบจะขาดนะฮะ โอ้โห ว่าอะไรดูก่อนครับ อืมแก้วไม่น่าใช่แก้วนะครับ ถุงไม่ใช่ครับหม้อ <laughs> มันคืออะไรวะ ทุกคนดูออกไหมครับณตอนนี้ผมดูไม่ออกนะครับว่ามันคืออะไร เบอร์เกอร์ ถัง อืม เงาไม่ใช่ไม่ใช่เงา มันคืออะไรวะ อ่ะอาหารเหรอ อาหารอ้าวเฮ้ยถูกด้วยเว้ยโอ้โหอาหาร ขอไม่ให้นะเพราะว่าดูไม่ออกจริงๆกว่าจะดูออกนี่คือแบบว่าโอ้โหใช้เวลาแบบโอ้โห อาหารถูกด้วยเฮ้ยเราวาดแล้วครับตาเราวาดแล้วครับ ผมขอเอาเป็นเมืองก็แล้วกันนะครับ เมือง มาผมจะวาดเมืองให้ทุกคนได้ดูกันนะครับไม่รู้ว่าเขาจะดูออกหรือเปล่านะครับผม มาวาดเมือง โอเค ก็จะวาดเป็นตึกก่อนนะฮะ จืบวาดเป็นตึกนะครับผมเหมือนเป็นเมืองนะครับผม ดูซิว่าใครจะทายถูกหรือเปล่า มีคนทายตึกนะฮะใกล้เคียงใกล้เคียง อ่า อ้าวนี่ไงมีคนทายถูกแล้วเมืองโอ้โหมีคนให้สามสี่นะฮะเอามีไม่ให้สอง <laughs> มีไม่ให้สามแล้ว วาดคือวาดยังไม่เสร็จไงเลยดูไม่ออกนะฮะมาดูครับว่าคนนี้นะครับ Oppo เอ สาม สาม เอฟ นะครับเขาจะวาดอะไรนะครับ ก่อนอื่นนี่มาเป็นเส้นนี้เลยเอ้ยอาวุธอาวุธอาวุธ อาวุธใช่ไหมใช่ไหม ไม่ใช่คืออะไรวะโอ้โหจะตอบกำลังนึกอยู่ในหัวเลยครับว่ากล้วยอ่าให้ก็แล้วกันนะครับ กำลังนึกในหัวพอดีว่าเป็นกล้วยนะครับแต่ว่าพิมพ์ไม่ทันคือโหมดเนี่ยมันจะต้องแบบว่าพิมพ์เร็วด้วยคิดเร็วแล้วก็อะไรก่อนคนอื่นนะครับผมมาครับมาดูแซนนะครับเขาจะวาดอะไรกันนะครับผม วาดอะไรเอ่ย โอ้โหกระดาษแน่นอนขาวๆอย่างนี้เฮ้ยภูเขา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 กูต้องพิมพ์ไปเร็ว อ้าวไม่ใช่ภูเขาเว้ยแล้วจะรีบไปทำไมวะเนี่ยต้นไม้ ต้นไม้ ไม้บรรทัดท่อนไม้ เออคืออะไรวะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลต เออ คุยโอ้โหคุยเออวาดใช้ได้อยู่ครับให้ก็แล้วกันนะครับ คือผมดูไม่ออกเท่านั้นเองนะครับ บอกให้คนในห้องนี้นะครับเราดูคลิปนะครับผมถามนี่นั่นแหละตัวจริงตัวปลอมนะครับก็รอดูคลิปเอาซะเลยนะครับ มามาดูคนนี้ครับว่าเขาจะวาดอะไรนะครับผม ดูซิ เราจะทายถูกกันหรือเปล่านะครับก็ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบโหมดนี้ยังไงก็โหวตในด้านบนหน่อยครับเดี๋ยวผมจะตั้งคำถามไว้นะครับว่าชอบโหมดไหนมากกว่ากันระหว่างโหมดคาดเดากับโหมดวาดรูปปกติโหมดจิตรกรนะครับเนี่ยโหมดคาดเดาก็คือโหมดอันนี้ส่วนโหมดจิตรกรก็คือโหมดวาดรูปแข่งกันนั่นแหละโหวตด้วยนะเดี๋ยวมันจะมีเด้งขึ้นมาขวาบนนะครับผมโหวตด้วยนะครับ คืออะไรเอ่ยโลกโลกโลก โลก โลก ไม่ใช่ไม่ใช่โลกครับกลม ลูกบอลลูกบอล ลูกบอล เบาเบา อ้าว เฮ้ย พี่ปอใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ <laughs> เฮ้ยบาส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  บาสเกตบอลต้องพิมพ์ไม่ครบปะวะ ไม่ใช่เว้ย Easter egg ป่ะ Easter egg เฮ้ยพระจันทร์ พระจันทร์ ไม่ใช่เว้ย โอ้โห คืออะไรครับเนี่ย เอ่อ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะวาดเป็น เป็นอะไรครับเนี่ย <laughs> มันไม่ใช่พระจันทร์ครับฮาโลวีนป่ะ ฮาโลวีน โอ้โหพิมพ์ช้าเหลือเกิน ไม่ใช่ไม่ใช่ฮาโลวีนครับ กลางคืนอ๋อกลางคืน แทนที่จะวาดฟ้ามืดแล้วก็เป็นพระจันทร์นะฮะอันนี้ไม่ให้แล้วก็แล้วกันนะครับจะดูง่ายกว่านะฮะข้างขึ้นข้างแหลมโอ้โหมาดูคนนี้กันครับว่าเขาจะวาดอะไรนะครับผม ดูซิ เออมาเป็นรูปวงกลมเลยครับลูกแรกเลยรูปวงกลมนะครับไม่เอาไข่คนนะ <laughs> แต่ว่าไข่คนมาทีนี่สะดุ้งนะฮะ เฮ้ย คืออะไรวะ มีวงกลมนะครับ เฮ้ยหุ่นยนต์มา หุ่นยนต์ ไม่ใช่นะฮะไม่ใช่หุ่นยนต์ คืออะไรอ่ะ มด มด ยุง ยุง ปูอ๋อปูอ่ะให้ให้ให้ ปูไทยปะเนี่ย <laughs> หรือว่าปูสากลนะฮะอ่ะออกกล้องกันหน่อยครับออกกล้องหน่อย ออกกล้องหน่อยพิมพ์ก่อน ออกกล้องหน่อย <laughs> อ่าออกกล้องหน่อยครับออกกล้องหน่อย โอเคแชะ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  มาดูครับว่าอุลวสานะฮะมีวงเล็บว่าวสาเขาจะวาดอะไรนะครับ มา สี่เหลี่ยมมาแต่ไกลนะครับผม ทีวีนะฮะทีวี บอแมนนะฮะ ทีวีก็ไม่ใช่ เออ อ้าวแล้วแล้วทำไมไม่วาดต่อเลยครับสตันเลยครับ มีอะไรก็ไม่รู้นะฮะเหมือนนกนะฮะ นกหรือเป็ด ตัวอะไรวะเนี่ย เออเหมือนเป็นก็เฮ้ยโรงหนังเปล่าไม่น่าใช่โรงหนัง คืออะไรครับ เจอดาราครั้งแรกในชีวิต <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ณเดชน์คุกิมิยะนะน้าเดชน์นะครับน้าน้า คืออะไรครับเนี่ย และสี่เหลี่ยมนี่คืออะไรเนี่ย คือเขา นก เป็ด เป็ด ม้า หมา แมว คืออะไรครับ งงเลยงานนี้ งานนี้ถึงกับงงนะครับ กระดาษ อะไรวะกระดาษ กระดาษเหรอ โอ้โหไม่ต้องวาดก็ได้ครับปล่อยโล่งก็ได้เนี่ยเป็นกระดาษเนี่ยเออ มาดูไมค์ไทยรักนะครับเขาจะวาดรูปเป็นอะไรนะครับผมมาไมค์ไทยรักเจ้าจะวาดรูปอะไรช่วยบอกข้าทีหน่อยจึ๊บอ้าวสี่เหลี่ยมอีกแล้วสี่เหลี่ยมเหมือนเมื่อกี้เลยนะฮะแล้วก็ลบออกไป สี่เหลี่ยมเป็นสีดำ โอเค คืออะไร คืออะไร ทีวี ตู้เย็นก็มี เออหน้าต่าง หน้าต่างหรือเปล่า ไม่ใช่หน้าต่างครับ หนังสือ เฮ้ยหนังสือ อ้าวถูกเว้ยหนังสือโอเคให้นะครับถือว่าวาดให้ผมรู้เรื่องผมก็ให้นะฮะ <laughs> แต่ถ้าวาดแล้วผมไม่รู้เรื่องนี่ผมก็ไม่ให้นะครับใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่หุย มาแล้วอันนี้โจทย์ง่ายมากเลยอ่ะเอาดวงจันทร์ก็แล้วกันคือเอาง่ายคนไทยถูกแน่นอนนะครับเร็วด้วยคอยดู พอวาดมาปุ๊บก็จะเร็วนะครับอ่ะคอยดูนะ แค่ผมลงสีดำใส่วงกลมสีเหลืองคนรู้แน่นอนนะครับ หรืออาจจะไม่รู้ <laughs> ก็ต้องมาดูกันอีกทีนะครับ มาครับ ใส่มืดสีดำใส่วงกลมสีเหลือง โอเค แค่นี้หลังจากนั้นใส่สีเหลือง อ่ะ ทุกคนครับทายดิครับคืออะไร กลางคืน กลางคืนพระจันทร์เอ้ยเกือบถูกแล้วพระจันทร์ดวงจันทร์เว้ยเขาเรียกดวงจันทร์ ดวงจันทร์เฮ้ยมีดวงจันทร์แต่พิมพ์ไม่ถูกนะฮะมันต้องพิมพ์ไม่ถูกด้วยนะครับ พิมพ์ไม่ถูกโอเคนั่นแหละครับมีคนพิมพ์ถูกแล้ว อ่ะอ้าว คะแนนหดโอเคครับมีคนไม่ให้หนึ่งไม่ให้สอง ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ โอ้โหมาเป็นอย่างนี้ครับ คืออะไรครับเนี่ยรูปภาพเหรอ รูปภาพ ยางลบก็มีตู้เย็นก็มีนะครับ แล้วมันคืออะไรเนี่ยแก้วน้ำ แก้วน้ำ เฮ้ย แก้วน้ำ น้ำแข็งน้ำแข็งน้ำแข็ง น้ำแข็ง น้ำโอ้โหพิมพ์น้ำเฉยๆก็ได้โอ้โห มีการเอาลูกศรแบบชี้มาที่น้ำมาครับดูคนนี้นะครับว่าเขาจะวาดอะไรนะครับผมจะวาดให้ผมทายถูกหรือเปล่านะครับหรืออาจจะไม่ให้ผมทายถูกแต่ให้คนอื่นทายทายถูกก็ได้นะครับสี่เหลี่ยมอีกแล้วเหรอโอ้โหเมื่อกี้สี่เหลี่ยมเจอกี่อันแล้วครับเนี่ยมาถึงนี่ใส่สี่เหลี่ยมนะครับนะครับนะครับไม่ใช่นะครับ พระอาทิตย์ ไม่น่าใช่พระอาทิตย์นะถ้าพระอาทิตย์นี่ต้องเป็นพระอาทิตย์ในไมน์คราฟต์แน่ๆเลย อะไรวะ คืออะไรครับเนี่ย ตู้ไปรษณีย์ <laughs> ตู้ไปรษณีย์ก็มีนะครับ เอ่อ มองดีๆก่อน ปีศาจ ปีศาจ ใช่ไหมไม่น่าใช่ รู ชี้มีการชี้ลงสี่เหลี่ยมตรงนี้ครับ แสง เออมันคืออะไรวะเนี่ยมันคืออะไรครับ ขาวมีคน เฮ้ย กระจก <laughs> มีคนคือรูปมันชี้มาที่รูนี่ก็ อะไรวะเนี่ย ตา ตาไม่น่าใช่ตาอ้าวดูดูดูนี่ถ่ายครับ <laughs> โอ้โห คืออะไร อ้าวงงเลยครับงานนี้ระเบียงก็มานะฮะ ดูดูเขาจะเขียนว่าอะไร หอหีบนำหน้าครับ หัว หัวไม่น่าใช่ หู หู หมอนอ๋อหมอน อ๋อนี่คือที่นอนทำไมต้องสีแดงด้วยวะ สีแดงนี่มาจากไมน์คราฟหรือเปล่าครับ เตียงสีแดงนี่ใช่แน่นอนเมื่อไหร่เราจะได้วาดเนี่ย รู้สึกว่าจะมี Oppo เอ สาม สาม เอฟ กระแซนนี่วาดบ่อยมากเลยนะครับแต่ว่าผมนี่ได้วาดแค่สองรอบเองนะครับผม สี่เหลี่ยมอีกแล้วเหรอโอ้โห โอ้โห คืออะไรครับเนี่ย ไฟ อาวุธ เคียวอ๋อเคียวอ๋อเข้าใจเข้าใจครับ โอเคผมคิดว่ามันจะเป็นอาวุธซะอีก โอ้โหมีถูกเต็มเลยนะครับ ก็วาดใช้ได้อยู่นะครับผมคือไม่เข้าใจว่าทำไมเวลาวาดรูปปุ๊บต้องมีแบบเริ่มจากสี่เหลี่ยมมาก่อนเลยคือเป็นแทบทุกภาพนะครับมาดูคนนี้นะครับเขาจะถ่ายรูปอะไรนะเอ้ยไม่ใช่เขาจะถ่ายรูปอะไรเขาจะวาดรูปอะไรนะครับผม ดูซิ มาครับเริ่มจากการเขียนนะครับผม เลือดเลือด เลือดเลือด เลือด กางเกงกางเกง อ้าวถูกด้วยกางเกงโอ้โหให้ให้ถูกด้วยนะฮะโอ้โหทายถูกเป็นครั้งที่เท่าไหร่วะไม่ได้นับนะครับผมน่าจะครั้งที่ครั้งที่สาม เฮ้ยมาแล้วมาแล้วกระต่ายกระต่ายผีเสื้ออ่าผีเสื้อแล้วกันแล้วมันจะมาให้โจทย์กระต่ายมาสองอันทำไมวะ มาครับผมจะวาดผีเสื้อนะครับผม อ่าอย่างนี้ก่อนเลย ปึ๊บแล้วก็มีตรงนี้ครับ อ่าอย่างนี้ นี่น่าจะดูออกนะทุกคน ทุกคนถ้าถ้าดูไม่ออกนี่ไม่น่าใช่นะ คือผมนี่ไงคือวาดยังไม่เสร็จก็ทายออกแล้วเออทายออกเออทายออกคืออะไรว่าทายออกดูออกนะฮะ ก็ มันก็น่าดูออกอยู่หรอกเพราะว่าผีเสื้อมันดูง่ายนะครับผมโอเคครับก็สำหรับ Pixel Painter นะครับผมใน part ที่ ยี่สิบ นี้นะครับในการเล่นโหมดคาดเดานะครับก็ต้องแบบว่าขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมและถ้าทุกคนนะครับชอบอันไหนมากกว่ากันนะครับระหว่างคาดเดากับจิตรกรนะครับก็โหวตด้วยนะครับอยู่ที่ขวาบนนะครับผมโหวตกันด้วยนะไม่ก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกความสนุกกันด้วยนะใครที่ดูจบแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะครับว่าดูจบแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับผมสวัสดีครับ